ครับ เจริญธรรมอาจารย์ใจฟ้าครับ
ค่ะเจริญธรรมค่ะ
คือได้ข่าวว่าอาจารย์ใจฟ้าเนี่ยมีช่วงหนึ่งสุขภาพไม่ค่อยดีเลย แล้วไปอยู่บ้านล้าน แต่วันนี้กลับมาที่สันติอโศกมาเปิดคอร์สสุขภาพเนี่ย อาจารย์ใจฟ้าเท้าความนิดหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ไม่ใช่สุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ เป็นมาเยอะ
เยอะเลย
<laughs> คนอื่นที่เป็นโรคเดียวกันน่ะเขาตายกันไปหมดแล้ว
โอ้ย
รักษาไซนัสพร้อมกันเนี่ย เขาเป็นเพื่อนรักษาไซนัสพร้อมกันสองปีเขาเป็นมะเร็งมะเร็งมะเร็งโพรงไซนัสหัวบวมเลย ก็เสียไปแล้ว
อืม
นะคะดิฉันตัดลำไส้ที่เดียวกับท่านกุศโล
โอ
กระเพาะกระเพาะกับลำไส้ต่อกันแล้ว
้
พอมาเย็บต่อเนี่ยเราต้องเสียเสียส่วนข้างละสองนิ้วใช่ไหมคะ
อืม
นั่นแหละ ก็
โอ้โห
ดิฉันก็ทำงานมาตลอดนะคะยังไม่ได้หยุดนะคะ
สาหัสขนาดนั้นเลยนะ อ่า
เป็นไวรัสลงตับก็ไปเปิดสหกรณ์ที่ปฐมอโศก
อ่า
ไปนอนเฝ้า
อ่าอืม
นั่นคือเดินไม่ได้ก็ไปนอนเฝ้า
ครับ
เร็วที่สุดเอ่อดิฉันที่ผมขาวตอนนั้นปีที่แล้วขาวทั้งขาวหมดหัวแล้วนะคะ
อืมอืม
แต่ที่ผมขาวเนี่ยอันดับแรกเลยคือรถกับรถชนกันกระเด็นไปแปดเมตร ผมก็เริ่มขาวตั้งแต่นั้นค่ะ เริ่มขาว แล้วก็มาขาวร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อปีที่แล้ว แล้วปีนี้ก็ ใครอะไม่เห็นค่ะ
เท้าความเมื่อกี้ที่เป็นโรคโรคนั้นโรคนี้
ที่ว่า อ่า
แล้วก็ค่อยๆคลาย
ที่ว่ารถรถชนกันกระเด็นไปแปดเมตรเนี่ยเดียนพูดไม่รู้เรื่องไปสองเดือนนะคะ
อืม อืม
ก็คือระบบความจำมันเปลี่ยนไปเลย จากเมื่อก่อนนี่เรียนเรียนตอนเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยเรียนเรียนบรรลุวิทย์ที่เชิงสะพานสาทรเนี่ยแค่สามเดือนนะคะ เรียนสามารถพออาจารย์อ่านอ่านรอบแรก รอบที่สองอ่านพร้อมกัน รอบที่สามนักเรียนอ่านใช่ไหมรอบที่สามเนี่ย ตัวอักษรทุกอักษรเลยอยู่ในสมอง
โอ้โห
เรียกว่าท่องได้หมดทุกคำเลย ทุกคำศัพท์ เพราะฉะนั้นพอมาถึงตรงนั้นแล้วกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ทำพูดอะไรก็ต้องระวัง มันพูดผิดกลับหัวกลับหางนะคะ
อืม
เราจะสื่อว่าสมมุติจะสื่อว่าน้ำเนี่ย ไปพูดไฟก็ได้
โอ้โห
คือมันแล้วแต่เขาจะไปเลย
โอ้โห
แล้วเพื่อนก็จะต้องคอยทักว่าไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้
หนักขนาดนั้นเลย
เออมันมันมันพูดสับ
แล้วใช้ใช้เวลาไปเจออะไรครับถึงค่อยๆเปลี่ยนแปลงมาจนเป็นสภาพวันนี้
ถ้าเรื่องสมองเนี่ยฝึกความจำฝึกสติ
อืม
พยายามพยายามอย่าหลงสติ พยายามตั้งตั้งมั่นกับสติ
อืม
แต่ก็หลุดบ่อย ยิ่งกำลังสอนเนี่ยมันเพลิน พูดอะไรไปไปอีกเรื่องเลยลูกศิษย์ต้องท้วงเมื่อกี้อาจารย์พูดอะไรต้องซ้ำ
อืม
นะคะ แต่วันนี้ไอ้ตรงนี้เป็นแน่นอน เพราะแต่ดีขึ้นจากอดีตนะคะ ส่วนที่ว่าดีเอ่อ ที่ว่าเป็นอะไรอะตัดลำไส้ ตัดลำไส้นี่ดิฉันอาเจียนทุกวันนะ
อืม
อาเจียนทุกวันสิบปีไปแล้วนะถึงจะเรียนรู้ว่าอะไรกินได้กินไม่ได้ เราไม่มีทางรู้ล่วงหน้าเลย ของเหมือนกันก็จริง แต่เวลาที่เขาทำมาเนี่ย ถ้าไม่สดร้อนนะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงนี่กินไม่ได้ละ
โอ้โห
ต้องแบบอุ่นร้อนทันที คือตัวเองไม่มีจุลินทรีย์ดีเลย ไม่มีจริงๆนะคะ จะผายลมจะจะเข้าห้องน้ำนี่แบบโอ้โหแพ้กลิ่นตัวเอง
ลุย
ต้องเปิดประตูห้องน้ำแล้วพัดลมเป่าช่วย มันมันอยู่ไม่ได้จริงมันแพ้กลิ่นตัวเอง
อืม
แล้วแล้วก็พอระบบย่อยเสียแผลก็มาละ มาทั้งตัว ไอ้นี่ก็ยังไม่เท่าไหร่นะ มามาก็มาเป็นพิธีแล้วก็หาย แต่ที่หนักก็คือต้องนอน
อืม
เหยียบน้ำมันหยดเดียว ขากระชาก ไม่ล้มนะคะ แต่นอนแปดปี หมอนรองกระดูกเคลื่อน นอนมาแปดปี แล้วโชคดีของดิฉันก็คือว่าอ๋อนอนมาแปดปีแล้วไปเดินสอนบ้านลาดอีก สอนสอนได้แค่ห้าครั้งเอง ต้องผ่าฝ่าเท้า
อืม
เนื้อเยื่ออักเสบ ฝ่าเท้าสิบสามหลุมนะคะ
จะเห็นช่วงนั้นน่ะนะ
ค่ะ
ช่วงนั้นสาหัส
มีรูปมีรูปอยู่
อืม
ฝ่าเท้าสิบสามหลุม หน้าเท้าห้าหลุม โอ้โห ทรมานที่สุดก็ตอนล้าง ล้างนี่ หัวหน้าพยาบาลคนอื่นไม่กล้าพูดนะคะ มีแต่หัวหน้าพยาบาลพูด ทำไมหัวหน้าพยาบาลคนนี้ต้องล้างเจ็บจังเลย ไม่เหมือนคนอื่น เขาบอกว่าคุณใจฟ้าทำใจนะ ถ้าคุณอยากหาย เพราะว่าถ้าถ้าถ้าเราไม่หมุนเอาเนื้อเยื่อขาวๆออกเนี่ย มันจะไม่หาย
อืม
มันจะกลายเป็นพังผืดด้วย คุณจะไม่หายเลยนะ
มันจะ อืม
แล้วก็จะเหมือนกับมันจะเน่าอยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องหมุนแรงๆ แล้วก็เอาเนื้อเยื่อออกเอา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 สำลีเข้าไปชุบยาแล้วเข้าไปหมุน
ทะลวงมันออกมาอืม
หมุนออกนะ <laughs> คุณคิดดูว่าแผลสดๆแล้วไปหมุนอย่างนั้นน่ะ หมุนออกสิบแปดครั้ง
<laughs>
แล้วก็ชุบน้ำยาต้องหมุนเข้าอีก <laughs> เสียบเข้าไปเฉยๆไม่ได้นะ ต้องหมุนเข้าไป <laughs> สิบ
ระบบควง
แปดครั้ง วันหนึ่งสามสิบหกครั้งควงเอา
โอ้ยโย
โอ้โห แบบร้องสุดชีวิต ผ่าตัดหรืออะไรไม่เคยร้องนะคะ ไม่ ไม่รู้สึกเลยด้วยว่าเจ็บ เนี่ยครั้งแรกในชีวิตที่เรียกว่าเจ็บแปลว่าอะไร
อืม
ผ่าตัด เออ แล้วก็เรียน เรียนน่ะโชคดีได้เรียนรู้วิธีพันผ้าจากท่านอาจารย์หมอวิชัยอะนะคะ
อืม
ก่อนหน้านี้
อืม
ถ้าไม่รู้ก่อนหน้านี้จะทำยังไงนอนกับเตียง ถามตัวเองว่า
ภูษาบำบัดใช่ไหมภูษา
หาภูษาบำบัดของอาจารย์หมอ
อืม
ดิฉันก็ว่าเออเว้ย นอนอยู่สองปีแรกนึกไม่ออก มันเบลอมากเลยนะคะพอเราไม่เดินนี่ยิ่งเบลอเลย
อืมอืม
เป็นซึมเศร้าอ่ะ แล้วก็จู่ๆวันหนึ่งก็ไม่รู้เกิด
ปิ๊ง <laughs>
เอ่อปิ๊งขึ้นมาได้กับว่าเอ้ยเราก็เป็นนี่พันผ้าทำไมเราลืม
เอออืม
บอกไม่ไหวอะฉันลุกไม่ขึ้นฉันเจ็บไปหมด มันก็ร้องว่ามันเจ็บมันไม่ไหวมันก็ต้องถามตัวเองว่าอยากติดเตียงไหม
อืม อืม
ไม่อยากไม่อยากลุก
อืม
คือต้องสั่งตัวเองลุกอ่ะไม่สั่งตัวเองลุกมันมันไม่ยอมอ่ะเหนื่อยมากกว่าจะพันเสร็จ พันได้แค่ขาสองข้าง
อืมอืม เพราะว่าเป็นที่ขาหนักมาก
พัน อ่าค่ะ
ครับ
แต่เขาแต่แต่หลักของหมอของคุณหมอก็คือต้องเริ่มจากขา
อ่าเห็นดูใน
อ่าพันขาเสร็จพัก สักสิบนาทีออกกำลังกายบนเตียงนอนนั่นแหละท่าไหนก็ได้ยกมือยกไม้ไป ประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีก็ต้องถอดเหนื่อยมากต้องถอดเสร็จก็หมดแรงแล้วนอน นี่ขนาดว่าเพื่อพวกเราตัวเออแข็งแรงแข็งแรงนะคะก็ยังเหนื่อย
อืม
พอนอนเสร็จตื่นมา เพียดีพี่ยุ เพื่อนซีกันเอาอาหารจากร้านมาก็กินข้าว กินข้าวเสร็จก็พันแขน
อืม
พันแขนเสร็จก็เหนื่อยมากแกะได้ก็นอนเลย เนี่ยพันแขนพันขาพันแขน อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณครึ่งปีเอยสักสองเดือนมั้งคะไอประมาณนี้จำไม่ได้มานานละเอาประมาณสักสองเดือน
อืมอืม ตามสูตรต้นฉบับเลย
ค่ะ ประมาณสักสองเดือน ก็เริ่มลุกได้ มันแปลกมากนะพันแขนกับขาเนี่ยมันเริ่มลุกได้
อืม
มันลุกมันลุกเดินเข้าห้องน้ำเนี่ย ต้องแบบตัวสั่นมากกว่าจะไปถึงห้องน้ำได้เหนื่อยมาก แต่ก็จำเป็นต้องลุกทนเอาทนเจ็บเอาแต่แต่ว่าไปไหนก็รถเข็น มันเดินไกล
ตรงเนี้ยช่วยบอกนิดนึงได้ไหมครับว่าประโยชน์ของการพันแขนไปเปิดเกิดผลกับร่างกายอะไรที่ทำให้ลุกขึ้นยืนได้อะไรเงี้ย
คุณหมอบอกว่าการที่เรามาพันเนี่ยก็คือน้ำเหลืองมันเป็นต่อม มันเป็นต่อมต่อมต่อมมันไม่มีมันไม่มีท่อ
ร่างกายคนเรามีต่อมน้ำเหลืองทั้งตัว อ่า
แล้วตรงไหนที่มันเคยบาดเจ็บหรือเคยอุบัติเหตุเนี่ย เราต้องต่อท่อให้มัน
อืม
การต่อท่อจะไม่ใช่ลักษณะอย่างนี้นะคะ จะเป็นอย่างนี้
อืม
บีบตัวขึ้นไป เพราะฉะนั้นเวลาเราพันเราจะพันไขว้มั่งพันเฉลียงมั่งคือบีบตัวขึ้นไป
อืม
นะคะ พอบีบตัวขึ้นไปหมอบอกว่าในท้องเราเนี่ยมีน้ำเหลืองเป็นต่อมเนี่ยเป็นพันเป็นหมื่นนับไม่ถ้วน ผิวหนังก็มีมีต่อมน้ำเหลืองนะคะสังเกตไหมคะพอเราเป็นอะไรมันจะเป็นเม็ดเม็ด
ซึ่งเรามองไม่เห็น อ่าฮะอ๋อเหรออ๋อ
เห็นเลยค่ะ ถ้าเราเป็นอะไรมันจะขึ้นเม็ดเป็นตุ่ม
คัน
จะคันหรือไม่ไม่จะโดนกัดอะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีตุ่ม
เออ อืม
นั่นแหละค่ะน้ำเหลือง เพราะฉะนั้นทุกส่วนของของร่างกายไม่มีแผ่นจะหูตรงไหนก็แล้วตาไม่มีตรงไหนที่ไม่มีต่อมน้ำเหลือง
โอ้โห
แล้วคุณหมอบอกว่าของคุณหมอเนี่ย
เรื่องใหญ่
เคสเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้ามาเพราะมะเร็ง อุบัติเหตุ
อืม
และไขมันเขาไม่เคยตก
อืม
หมอบอกว่าหมอทดลองนะ ตั้งแต่อายุเจ็ดสิบ ไม่เคยไม่เคยหกสิบห้าไม่เคย ห้าสิบสี่สิบถอยไปทีละห้าปีห้าปีไปเจอตอนไหน สองขวบเคยตกไปแม่เราว่าตัวเองจำไม่ได้แล้ว
อืม
ถ้ากรณีที่ว่าอุบัติเหตุเนี่ย ตรงที่มันเจ็บเนี่ย สังเกตจะบวมใช่ไหมคะ น้ำเหลืองมันจะขังอยู่มากน้อยแล้วแต่ถ้าคุณแอคทีฟดี มันไป แต่ถ้าว่าสองปียังเป็นนี่มันไปไม่หมดนะ
แต่ว่ามันมันมีภาวะอุดตัน
<laughs> ยากนะคะ อ่า แล้วโชคดีที่ เออไม่ใช่โชคดี เขาเรียกว่าระบบร่างกายเนี่ย มันแน่นอนอยู่แล้ว พออายุมากขึ้น เมตาบอลิซึมหรืออะไรระบบที่มันเคลื่อนไหวเนี่ย
ระบบ
มันยังไงก็ต้องนั่น
การเผาผลาญ
เพราะน้ำเหลืองก็คือมาจากไขมัน
อืม
ไขมันกับไอโปรตีน ยังไงก็ตัน
อืม
นี่คือการต่อท่อ
เสื่อมเสื่อมไปตามอายุ
เสื่อมตามตามวัย นี่คือการต่อท่อ ต่อท่อเสร็จแล้วเพื่ออะไร เพื่อไล่น้ำเหลืองเสียเข้ามาฟอกที่ท้อง
อ๋อก็คล้ายๆกับที่พูดแล้วเหมือนกับว่าระบบเส้นเลือดดำซึ่งมันมีปัญหาก็ต้องต้องกระดึบกระดึบกระดึบขึ้นไปฟอกที่หัวใจประมาณนั้นหรือเปล่าครับคล้ายๆกันไหมเหมือนกันไหมครับ
ก็บางคนก็บอกว่าน้ำเหลืองเนี่ยมันเข้าไปฟอกที่เส้นเลือดดำ ไม่ใช่นะคะ ที่ดิฉันฟังคุณหมออธิบายแล้ว มีมีหมออีกท่านหนึ่งดิฉันเปิดฟังเรื่องน้ำเหลือง
อืม อืม
ท่านบอกว่าเวลาคนที่ต่อมน้ำไอ้ต่อมน้ำเหลืองท่อน้ำเหลืองอุดตันเนี่ย ท่านต้องทำบายพาสเข้า ไอ้ทำต่อท่อไม่ใช่บายพาส ต่อท่อเข้าไปในท่อของเส้นเลือดดำ
อืม
ต้องต่อท่อเข้าไป แล้วก็อาจจะทำให้บางคนเข้าใจผิดว่า น้ำเหลืองมันมีท่อคือท่อเส้นเลือดดำมันไม่ใช่มันคนละที่นะคะ
ด้วยเหรอ
<laughs> ยิ่งในท้องนี่ถ้าเวลาคุณพันนะทั้งหมดมันจะมาโตตรงนี้
นั่นแหละ อืม
แล้วก็อย่างที่หมอบอกก็คือมาฟอกที่ตรงนี้ และพี่ยุถามว่าถ้ามันใช้ท่อเลือดดำหัวใจไม่ระเบิดเหรอเพราะท้องท้องตรงนี้
ใหญ่ขนาดนั้นเออทำให้สับสนกันนิดหน่อยอืม
หยุดก่อนค่ะ
ครับ
จะเล่าให้อาจารย์ฟังเห็นด้วย
อืมเอาตามสูตรของหมอวิชัยทักษิณดีกว่า
ใช่ เราก็บอกเราเรียนมาโดยตรง เอาต่อ ต่อยังไงคะไปไม่ถูก
ต่อต่อก็คือว่าระบบต่อมน้ำเหลืองเนี่ยที่มันมีอยู่ทั่วตัวนะ
อ่า
พอมีการมาพันผ้าแล้วเนี่ยมันเกิดผลยังไงครับมันค่อยๆรวมตัว
มันไล่จากนิ้วเลยนะคะ
จากเท้า
แต่ไล่จากนิ้วเท้าอ่าขึ้นมาที่ขาหนีบ
จากปลายนิ้วเท้าขึ้นมา อ่า
เคยมีครั้งหนึ่งที่เพื่อนช่วยพันขาอยู่ดิฉันก็ลืมดู เขายังพันไม่เสร็จ เราก็ปิดก้นปิดอะไรหมดแล้ว ปิดปิดท่อน้ำไอปิดท่อตรงต่อมตรงไอตรงขาหนีบแล้ว
อืม อืม
อ้าวกำกำลังไล่เขาไปเดินเขาบอก อาจารย์ยังไม่ได้ยังไม่ได้พันตรงช่วงขาหนีบนี่ก่อนถึงขาหนีบเลยจากตรงนี้เขาเรียกอะไรล่ะ
อืม
ตรง
ต้นหน้าขาเหรอ
ต้นขายังไม่ได้พันเราก็เออ
อืม
ก็ไปพัน พันไปสักพักหนึ่ง น้ำเหลืองที่มันไล่ขึ้นมาเนี่ยมันมันก็มากองอยู่ตรงขาหนีบ มันไปไม่ได้เพราะเราพันปิดไปแล้ว
<laughs> อ่า อ๋อ
กองแบบโตมากนะคะ ประมาณสองนิ้ว
บวมเป่งขึ้นมาเลย
แล้วแล้ว เป่งขึ้นมาเป็นลูกเลยอะลูกสองนิ้วแล้วก็ตกใจรอบขา ก็พยายามจะแกะข้างบนเพื่อให้น้ำเหลืองผ่าน
อืม
พอกระตุกแค่นั้นแหละค่ะไอ้ที่เราพันค้างไว้อยู่ตรงขาหนีบเนี่ยมันมุดเข้าไปที่เส้นเลือดเลยอะ เท่ากับตัดเส้นเลือดเลยนะคะมุดเข้าไปสองนิ้วใกล้ที่ก้อนนั่นแหละมันมุดเข้าไป
อืม อืมอืม อืม
ตั้งแต่นั้นมาถึงได้รู้ว่าอย่าถ้าพันถึงขาหนีบแล้วต้องจบอย่าเพิ่งต่อ
อืม
คือทุกอย่างให้มันจบที่ขาหนีบ
อืม
ถึงคุณจะถ้าแล้วมีคนหนึ่งก็ยัง ยังเรียนไม่เข้าใจก็พันตั้งแต่ล่างขึ้นบนเลยเขาเป็น เขาเป็นมะเร็งตรงนี้เขาไม่เรียกมะเร็งเขาเรียกอะไรอะไรเม็ดเลือดขาวไม่รู้
อืมตรงที่ใต้หู อืม
เท่ากับกลีบลำดวนหนึ่งกลีบ
อืม
ขนมกลีบลำดวนอะขนมนะคะกลีบลำดวนหนึ่งกลีบเสร็จแล้วพอกระพันไล่ขึ้นมา มามาโผล่ตรงนี้อีกลูกนึง
<laughs> เป่งขึ้นมาเลย
เพราะนั้นพันไล่ไม่ได้ค่ะบนลงล่างล่างขึ้นบนให้มันให้มันประสานกันที่ท้องน้อยเอ่อที่เลอะคือจบที่ขาหนีบทั้งขึ้นทั้งลง
ที่ตรงบริเวณท้องน้อย อ๋อ มันมี
คุณจะไล่อย่างนี้ขึ้นไปไม่ได้มันมันดันขึ้นไปอย่างเดียวไงมันไม่มันเร็วกว่าที่มันจะ
วงจรของมันอ่า
มันจะได้ ไอ้เขาเรียกอะไรฟอก
ตัวที่บำบัดจริงๆก็คือจะบริเวณบริเวณท้องนี้
ใช่
อ๋อ โหนี่คือ
ท้องนี้
นี่คือหัวใจเลย
ท้องนี้จะมีจะมีต่อมน้ำเหลืองมากมากที่สุด แล้วเขาก็จะช่วยบำบัด
อืม
อ่ะก็จะมีคนถามอีกแล้วมันไปไหน
อืม
เปลี่ยนเป็นปัสสาวะค่ะ
โอ้ ขับออกเป็นปัสสาวะได้เลย
ส่วนใหญ่นะแกะไม่ทัน อยากเข้าห้องน้ำเหลือเกิน
<laughs>
ก็ต้องแกะขาเฉพาะขาหนีบก่อนแล้วไปเข้าห้องน้ำมันมัน
อ่า โอ
ใหม่ๆนี่ตอนนี้ทุกคนรู้แล้วเพราะเราบอกเขาแล้วไงพอพันถึงก่อนถึงขาหนีบเข้าห้องน้ำจะได้ไม่เลอะเพราะก่อนถึงขาหนีบทุกคนต้องไปเข้าห้องน้ำก่อน
้
ไม่งั้นฝ่าจะเดินเสร็จออกกำลังกายเสร็จประมาณหนึ่งชั่วโมงพันพันกับเดินออกกำลังกายประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
อืม
แล้วน้ำเหลืองมันเปลี่ยนเป็นปัสสาวะเนี่ยโอ้โหมันมันปวดแบบคุณทนไม่ได้เลยนะ
นี่คือหัวใจของคำตอบเลยเนาะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าห้องน้ำก่อน
อืม แล้วก็เหมือนกับมีคนพูดทำนองด้วยซ้ำว่า เอ่อ น้ำปัสสาวะ มี มีผลที่ไปกองอยู่ที่ตรงข้างล่าง กองอยู่ที่ตรงน่องอะไรพวกเนี้ย พอพอมาพันปั๊บ เอ๊ะ มันจะไปสอดคล้องกับตรงที่ว่าเป็นน้ำเหลืองซึ่งแปลงร่างไปเป็นปัสสาวะ
เออขอพูดตามที่คุณหมอสอนแล้วกันนะคะดิฉันไม่รู้คำว่าน้ำปัสสาวะนี่มายังไงแต่ให้รู้ว่าน้ำเหลืองที่มันกองอยู่เนี่ยมันถูกไล่ขึ้นมา
ครับ อืม
มันจะถูกไล่ขึ้นมาลักษณะนี้ นะคะก็คือน้ำเหลือง ต่อมน้ำเหลืองที่มันมันมันเฟลอ่ะ มันหมดสภาพไปแล้วแต่มันมันยังกักขังอยู่นึกง่ายๆค่ะเวลาคนที่เขาฉาบพื้นอ่ะเราไม่เลี่ยม
หมดสภาพแล้ว อืม
ไม่เอี่ยมนะคะ
ก็จะลุ่มลุ่มดอนดอน
พอฝนหยดทีละหยดเนี่ยมันกลายเป็นบ่อ
อ่าฮะ
อ่าแบบนั้นแหละค่ะ
อ่า และซึ่งปกติถ้าคนทั่วไปซึ่งไม่มีปัญหา เขาร่างกายคนเราก็สามารถที่จะเอากลับคืนไปแปลงเป็นปัสสาวะได้หมดใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ที่คนเดี๋ยวนี้เราทั้งชราทั้งป่วยทั้งบาดเจ็บ
ทั้งมีปัญหามากหรือปัญหาน้อย คุณสมควรต้องพัน เพราะการไล่น้ำเหลืองเป็นการทำให้คุณ
อืม
แหมเขาเรียกกระตุกไวนะ
อืมฮึกระตุกไวเลย
ใครมาพันกับเรากระตุกไว ใครมาพันกับเราไม่สาวไม่มีเลย
<laughs> เออเออ
เราไม่ได้ต้องการตรงนั้น แต่นั่นคือของแถม
ครับ
พอเลือดลมมันดีนะ ผิวหน้าผิวอะไรเปลี่ยนใครที่เหี่ยวห้อย เปลี่ยนหมดค่ะ
อืม อืม
คุณอะไรเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เอ่อ ชื่ออะไรนะ ซี ซีใบดินเนี่ยนะคะ
อืม
เขายังไม่รู้ตัวเลยว่าแขนเขากระชับ แต่เขาบอกมันแน่นขึ้น
อืม อืม
บอกคุณจับพี่สิ ดิ
แค่วันเดียวนะ
วันเดียวค่ะ
<laughs>
วันเดียวมันจะค่อยๆยุบลงไป แต่ถ้าอายุยิ่งมากก็หลายวันหน่อย
เออ
แต่ทุกคนไม่มีใครห้อยเลยค่ะ
เออ
ถ้าคุณพันห้าครั้งห้าครั้งไปแล้ว ไม่มีใครแขนห้อย อย่างนี้ฉันนี่
โอ้โหเหลือเชื่อ
ให้น้องเขายังบอกว่า โอ๊ย ทำไมมันปึ๊กอย่างนี้ ดิฉันพันมาตั้งเท่าไหร่ สิบกว่าปี
โอ้โห
<laughs> พันตัวเองมาสิบกว่าปี
เพราะวัยวัยวัยเขาด้วยนะ
ค่ะ
เออครับทีนี้เอ่อองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยถ้าสมมติว่าคนทั่วไปเขาเริ่มต้นมาเรียนเนี่ยเขาควรจะรู้อะไรก่อนอะไรหลังพอจะบอกได้ไหมครับ
คำว่าอะไรก่อนอะไรหลังนะ คุณไม่รู้เลยดีกว่า
<laughs> ไม่ต้องไปรู้อะไรเยอะเลย
คุณรู้ไหมถ้าคุณรู้แล้วคุณมาฟังเราแล้วคุณข้อโต้แย้งเยอะมาก
โอ้โห
บางคนกลับเลย
เออ
คนที่ไม่รู้อะไรเลยนะกลับอยู่ได้สิบยี่สิบสามสิบครั้งบางคนห้าสิบครั้ง
เออ
คือไม่รู้ดีกว่าค่ะ
อืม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 
พี่หนูไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอ้โหพี่ชอบมากเลย
<laughs> เยี่ยม
<laughs> เพราะพอคุณรู้มากนะ คุณก็จะมาโต้แย้งอ่ะ ดิฉันบอกว่าดิฉันเป็นฝ่ายก๊อปปี้
อ่าฮะ
ดิฉันเรียนกับอาจารย์มา ไม่ใช่เรียนเฉยๆนะคะ ดิฉันก็พูดกับหมอตรงๆเลยว่าคุณหมอโทษนะคะ ดิฉันอยู่วัดแล้วหมอก็รู้คนอยู่วัดแล้วไม่มีรายได้ครับครับ ผมเข้าใจครับ
อืม
แล้วจะทำยังไง ดิฉันไม่เชื่อว่าคอร์สเดียวจะหาย เพราะดิฉันเป็นมาตั้งแต่เด็ก
อืมฮึ อืม
เป็นหัวใจ เป็นลิ้นหัวใจรั่วกับโรคไตมาตั้งแต่อายุสิบสี่ ไตดิฉันพลอยดีขึ้นนะ ตอนนี้ผลเลือดตรวจแบบ ตรวจแบบผลเลือดนะ ไม่ใช่ตรวจแบบเจาะ เจาะจริงๆไปตรวจอะ
อืม
ก็